ดูแลตัวเองยังไงตอนอกหักอืม
จริงจ้ะ
เคยครับเคย
บ่อยไหมคะ
คือส่วนใหญ่
เร็วโน้ตดูถามอย่างนี้
ก็ทุกครั้งอะฮะ
โอ้โหอย่างนี้ต้องเชี่ยวชาญในการดูแลตัวเองนะอ่ะมีวิธีไงบ้างคะ
ไม่ อ่ะ ใช่ผมเชี่ยวชาญมาก คือผมว่าช่วงเราอกหักเนี่ยเราโอเคเราเศร้าได้แต่ว่าเราต้องหาอะไรทำคือถ้าเราอกหักแล้วนั่งแบบ
อืม
เฮ้ยกูอกหักว่ะเฮ้ยกูอกหักกูเศร้าเงี้ยตายผมบอกได้คำเดียวว่าตายอย่างเมื่อตอนผมอกหักแฟนคนที่สอง ผมไปเรียน ผมไปเรียนกีตาร์เรียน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 จนแบบเออเฮ้ยมันเก่งขึ้นเว้ย เออก็โอเคก็ลืมเรื่องแฟนไปพอมาอกหักแฟนคนล่าสุดผมก็ไปออกกำลังกายเฮ้ยออกกำลังกายเว้ยออกกำลังกายเฮ้ยเออมันก็มีกล้ามขึ้นมานิดนึงนะและนี่คือมันเหมือนมี
อืม อืม
ขอโชว์นิดนึงได้ไหมคะส่วนไหนคะ
อะไรให้เราทำ
<laughs> หนูไม่น่าทำลายพี่อย่างนั้นเลยใช่ไหมคะ
เออเออเออผมแบบ
ขอโทษค่ะ
เป็นกล้ามนิ้วเพราะว่าเป็นกีฬา crossword เพราะว่าไปลงเรียนวิชาไปกีฬาอักษรไขว้ crossword
หมดแรง กล้ามนิ้ว อ่ะ เอาเป็นว่าเราก็เออออกกำลังกายแล้วมันแข็งแรงขึ้นไง
เออ
มันมีสิ่งให้เราแบบ
เราก็ได้ข้อมูลอื่นๆมาเนาะ
เออมันก็มีสิ่งให้เรา concentrate มากกว่าจะมานั่งแบบ
<coughs> ใช่
ดูเป็นผู้ชายคิดได้เนอะดีจัง
มัน เออ ไม่จริงๆแล้วแบบว่ามันห้ามไม่ได้หรอกจริงๆคนเราแบบอกหักแล้วมันจะนอยหรือมันจะแซดหรือมันจะแบบมีช่วงจมจ่อมกับความทุกข์อะไรอย่างเงี้ยมันมีได้ปกติอยู่แล้วเพียงแต่ว่ามันต้องมีจุดสิ้นสุดของมันด้วย
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยบางคนแบบบางคนชอบปฏิเสธตัวเองว่าอุ้ยฉันต้องเข้มแข็งฉันจะไม่
ใช่
hurt ฉันจะไม่อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ต้องไปทำอย่างนั้นหรอก มันก็เศร้าได้ปก่ติมัน
ใช
ก็ลองให้เต็มที่อะเนาะ
เป็นอารมณ์มนุษย์อ่ะ ใช่เพียงแต่ว่ามันต้องมีจุดสิ้นสุดหรือมันต้องมีจุดที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยพอพอแล้วไปหัดเรียน crossword ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ไอ้ยแต่เหมือนอย่างผมนี่แบบมันจะมีช่วงเสียใจผมก็แบบ ในช่วงนี้เสียใจว่ะโอเคกูจะร้องไห้แม่งร้องให้ตายไปเลย 7 วันเนี้ยร้องให้ตายไปเลยหลังจากนั้นก็จะไม่ร้องแล้วแต่อาจจะเสียใจอยู่แต่ว่าก็หาอะไรทำอย่างอื่นเพราะไม่งั้นมันก็จะจมอยู่กับความเสียใจแล้วตัวเรามันก็จะเน่าลงเน่าลงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
อืม